มีใครอีกนะซีน่าฮะ มีใครอีกนะ
ใครอีกอะ
มีใครอีก
ที่ไม่เคยรู้จักอะ
ที่ป้าเชียร์รู้จัก เออ
ไม่เคยรู้จักใครบ้าง
นั่นสินะป้าเชียร์รู้จักใคร อุ๊ย ยายรมซีน่ายายรม
เยลมเขียอะไร
เยอะยายรมจะขี่อะไรดีแล้ว ยายรมยายรม
เยลมขี่อะไรอะ
อ่ะลองดูสิคะ คิดให้ยายรมหน่อยเลยว่ายายรมจะขี่อะไรดี
เยลมขี่ดอกไม้
ยายรมขี่ดอกไม้
ขี่ดอกไม้
ดอกไม้อะไร
ดอกไม้พึ่ง
ดอกไม้พึ่งด้วย
ขี่หมู
ดอกไม้พึ่งอะไร ตกลงยัง
ตกลงไหม
เออ ตกลงไหม
อะไร
<laughs> โหวตขี่มาหลาย ขี่มาหลายขี่มากแล้วเนี่ย
แล้วแล้วมันมีอะไรบ้างอะปลาหมึก
ปลาหมึก ใครขี่ปลาหมึกดี ใครขี่ปลาหมึกดี
ใครปลาหมึก
ใครดี ใครดี
ตกใจหมดเลย
ใครดี
ใครเขียนปลาหมึกอะ
ใครดีนะ
น้องฟ้า
น้องฟ้า น้องฟ้า น้องฟ้าในเรื่องปมรักสลับหัวใจเหรอคะ
ค่ะ
อ่ะน้องฟ้าขี่อะไร
น้องฟ้าขี่
ฟ้าขี่ ปลาหมึกไงเมื่อกี้
น้องฟ้าขี่ปลาหมึก
ขี่ปลาหมึกอ่ะ
แต่ปลาหมึกมันดุน้องฟ้าตกลงไหม
ไม่ อืม
ตกลงไหม
ตกลงค่ะ ตกลงค่ะ ปลาหมึกดุ โอเคค่ะ ตกลงค่ะ เออ
ใครอีกอะ
มีใครอีกอ่ะ
ใครอีก
มีใครอีกนะ น้องฟ้าจะมาแล้วด้วยนะเนี่ย
ใครเป็นน้องฟ้า
ฮะ อ้าว นี่ไง น้องฟ้าอยู่นี่ไง
แล้วแล้วคนที่ทำดอกไม้แตกคือใครอะ
อุ้ยจำเรื่องราวได้ด้วยอ่ะ คนที่ทำดอกไม้แต่ชื่อรตีค่ะ นิสัยไม่ดี
และ ใช่แล้วทีนี้ก็
ทำป้าเชียร์เป็นเป็นแผลเลยใช่ไหม
ที่
ทำน้องฟ้าเป็นแผลเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ ใช่แล้วทีนี้ป้าเชก็จับแก้วแล้วทีนี้ก็เลื่อนไหล
อุ้ย เฮ้ยจำได้ด้วยเหรอ ฉะนั้นนะซีน่าห้าม
ใช่
ซีน่าห้ามจับแก้วที่แตกใช่ไหมคะ
ใช่
เออ มันอันตรายใช่ไหม
เฮ้ยปิดทำไมอ่ะ
เอาจะให้ลุงคิวฟังด้วยเหรอ อ่าก็ได้ก็ได้ ไม่ยอมให้ปิดนะคิว จะให้คิวฟังด้วย เพลงตกลงไหม มีใครอีก
ต้อง
มีใครอีก มีใครอีกเหรอ มีขี่อะไรอีก
ต้องเยอะแล้ว
มีใครขี่อะไรได้อีกนะ
หัวใจ
ขี่หัวใจ ใครขี่หัวใจดี
หัวใจ
ใครดี นึกนึกใครออกอีกแล้ว ให้นึกเองป้าเชียร์ไม่บอก
ขี เขียเต้ย
เทียเตอร์
เขียเตอร์
เออ เทียเตอร์ ขี่อะไรขี่หัวใจใช่ไหม
เคียเตอร์ขี่หัวใจของป้า
เทียเตอร์
เคียเตอร์ขี่หัวใจของซีน่า
เออ อ่ะ ยังไงต่อ
ตกลงไหม
ตกลงไหม
พี่ตองขี่ซินโดเรลล่าพี่ตองขี่ซินโดเรลล่าตกลงไหม
อืม <laughs> ลงไหม เมื่อกี้เกือบแล้วนะ มีขี่หัวใจของป้าด้วยนะ ป้าแล้วหยุดเลยนะ มีใครอีก มีใครอีก นึกใครออกอีก มีใครออกอีกคะ
พี่ตองไง